ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอลืออำนาจ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้การบริหารงานโดย นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอลืออำนาจ รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอลืออำนาจ ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบของรถห้องสมุดเคลื่อนที่ หรือรถโมบาย ออกให้บริการในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ มีกิจกรรมหลากหลาย เช่น กิจกรรมคาราโอเกะส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมระบายสี กิจกรรมแผ่นพับหรรษา ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนกศน.ประชาสัมพันธ์การสอบปลายภาคของกศน.และการนำผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ การทำข้าวโป่ง ออกให้บริการแก่ผู้ร่วมงาน วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอลืออำนาจ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบลรุ่นที่ หก และ เจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศาลาประชาคมบ้านเปือยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสำนักงานกศน.ณ กศน.อำเภอปทุมราชวงศา และกศน.อำเภอหัวตะพาน วันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสำนักงานกศน.ณ กศน.อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอลืออำนาจ ดำเนินการจัดสอบการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอลืออำนาจ โดยมีผู้เข้าร่วมรับการทดสอบจำนวนหนึ่งราย ซึ่งได้รับการนิเทศติดตามโดยนางเรนูสังขาว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอลืออำนาจ เข้าร่วมรับการประเมินและคัดเลือกการปฏิบัติงาน บ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ระดับกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา เป็นประธานกรรมการ นางณัฐนิชารักษาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปรางกู่ นางเมตตาเจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิรินธร นางสาวชิดนุชาบุญพรหม ครูผู้ช่วยสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร เป็นกรรมการพร้อมคณะ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหัวดง ตำบลเปื่อย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้นายเลิศชัยทองคำผุย ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมประชุมบันทึกข้อตกลงร่วมกันดำเนินงานกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญวันที่ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอลืออำนาจ ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรศึกษาดูงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ พร้อมคณะครูและบุคลากร ดำเนินการสอบ เอ็น เน็ต ของกศน.อำเภอลืออำนาจ โดยมีนายประพันธ์ทองพลาว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ลงพื้นที่นิเทศติดตามกำกับการสอบ เอ็น เน็ต ของกศน.อำเภอลืออำนาจ ณ สนามสอบโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคมวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลืออำนาจ พร้อมคณะดำเนินการ โครงการพัฒนาเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนสอบ การทดสอบระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยวิทยากรคณะครูโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอลืออำนาจ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลืออำนาจ ขอจบการนำเสนอการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อปรับปรุงและพัฒนางานให้เกิดผลสำเร็จอันสูงสุดแก่ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานสืบต่อไป ขอขอบพระคุณครับ